สวัสดีค่ะ หาแม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยงเด็กอยู่ประจำค่ะ จะทำงานอยู่ที่แขวงดอกไม้ เขตประเวศ กรุงเทพนะคะ งานนี้นายจ้างรับคนไทย คนไทยใหญ่ อายุ 20-25 ปีค่ะ ต้องการคนที่มีประสบการณ์นะคะ บ้านนายจ้างเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้น เจ้านายมีผู้ใหญ่2เด็ก1ดูแลน้องอายุ3ขวบนะคะ ต้องนอนกับน้องบ้างบางครั้งนะคะ ส่วนแม่บ้านก็ไม่มีนะคะ แม่บ้านที่มีอยู่แล้วไม่มี มีสัตว์เลี้ยงเป็นแมว1ตัวนะคะ อาจจะให้ดูแลแมวบ้างค่ะ ส่วนวันหยุดจะหยุด2วันต่อเดือน OT วันหยุดอยู่ที่500บาทค่ะ เงินเดือนจะอยู่ที่ 13,000 นะคะ ถ้าทำงานดี มีเงินพิเศษเพิ่มให้ค่ะ จะรับคนที่ฉีดวัคซีนโควิด2เข็มขึ้นไปค่ะ